สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับเต้ยไอดูแฮเช่นเคยนะครับวันนี้เรามีนางแบบนะครับที่เคยทำผมกับเต้ยไปแล้วครับหลายรอบแล้วตอนนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนสีกันนะครับโดยวันนี้นะครับเต้ยจะใช้เทคนิคนะครับไฮไลท์แล้วก็โลไลท์โดยเราจะทำเป็น double process นะครับคือเราจะทำพร้อมกันเลยทั้งไฮไลท์แล้วก็โลไลท์นะครับโดยนะครับเราจะใส่ไฮไลท์ก่อนนะครับส่วนบนนะครับเพราะว่านางแบบอยากได้ contrast หรือว่าความแตกต่างของระดับสีเนี่ยค่อนข้างเยอะเราเลยจะให้มันอยู่ด้านบนใช่ไหมครับแล้วข้างล่างเนี่ยเราจะให้มันเข้มหน่อยโดยสีเข้มเนี่ยโลไลท์ของเรานะครับจะใช้เป็นสีเทาเข้มนะครับโดยวันนี้นะครับก็แน่นอนว่าเป็นผลิตภัณฑ์จาก Molly ทั้งหมดเลยครับโดยผลิตภัณฑ์ที่เต้ยใช้นะครับวันนี้ตัวฟอกผมนะครับหรือว่าทำให้สีผมเนี่ยสว่างขึ้นจะเป็นตัวครีมฟอกนะครับที่เต้ยเคยใช้ในหลายๆคลิปนะครับตัวครีมฟอกเนี่ยนะครับก็จะยกระดับผมนะครับได้อย่างนุ่มนวลนะครับแล้วก็ทำโดยไฮไลท์นะครับเราจะใช้ตัวครีมฟอกนะครับบวกกับ 6% นะครับในอัตราส่วน1:1นะครับแล้วก็พอเราทำไฮไลท์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใส่สีทั้งหมดนะครับด้วยสีเทานะครับเบอร์ 618 นะครับมันก็จะทำให้เกิดโลไลท์แล้วก็ไฮไลท์นะครับในขั้นตอนเดียวเลยนะครับวิธีนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้ได้นะครับเวลาที่ลูกค้าที่มีพื้นผมสว่างอยู่แล้วนะครับหรือว่าไม่ต้องสว่างมากก็ได้นะครับอาจจะเป็นผมธรรมชาตินะครับก็จับไฮไลท์นะครับให้เสร็จก่อนนะครับวางแผนว่าเราจะใส่ตรงไหนนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ insert ดูอีกทีนะครับเราจะใส่ข้างบนนะครับเป็นหลักนะครับตรงไฮไลท์นะครับจะเป็นช่อใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ที่เหลือนะครับเต้ยจะใส่สีเบอร์ 618 นะครับเป็นโลไลท์นะครับเดี๋ยวก็จะเห็นนะครับว่าทำยังไงถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับโอเคครับทุกคนเราไปแบ่งผมมาเรียบร้อยนะครับเราจะแบ่งเป็น3 section นะครับข้างๆ2ข้างหลัง1นะครับโดย section ที่เราแบ่งไว้เนี่ยเราจะทำไฮไลท์นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะไม่ทำนะครับเราจะใส่เป็นสีเทาแทนนะครับโดยไฮไลท์นะครับเต้ยก็จะเริ่มจากข้างๆซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้นะครับแล้วก็จบที่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเต้ยจะเริ่มทำไฮไลท์เลยครับโอเคครับวันนี้นะครับเต้ยจะทำไฮไลท์ที่เป็นชิ้นหนาๆนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าให้เราจับหนาหรือว่าลึกเกินไปนะครับแล้วก็สไลด์บางๆแบบนี้เนี่ยแหละครับแต่วิธีที่จะทำให้มันดูหนานะครับ คือว่าจากปกติใช่ไหมครับที่เราสอยไฮไลท์เราจะสอยแบบนี้ เราจะสอยแบบนี้นะครับ แล้วก็ปึ๊บ แบบนี้ มันก็จะได้ความหนานะครับแต่ความลึกเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยลึกมากเห็นไหมครับทุกคนวิธีนี้นะครับมันก็จะทำให้ไฮไลท์เราเนี่ยดูเหมือนเส้นใหญ่แต่มันจะทำให้สีติดเสมอมากกว่าเราสอยแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะครับว่าสมมติถ้าเราจับลึกอันนี้นี่คือลึกนะครับแล้วถ้าเราสอยปุ๊บ เราจะได้ความหนา แต่เวลาเราป้ายฟอยล์นะครับมันจะไม่ติดโคนนะครับทุกคนจะเห็นเลย ถ้าแบบนี้ ใช่ไหมครับแล้วเราสอยติดชิโคนนะครับแต่ให้เราสอยกว้างๆนะครับมันก็จะทำให้ ผมเนี่ย มันไม่ลึกมากเวลาเราใส่ฟอยล์เนี่ยมันก็จะติดเสมอนะครับโอเค เดี๋ยวเราทำให้ดูเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราทำไฮไลท์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ lowlight กันนะครับ ก็เต้ยผสมสีไว้เรียบร้อยนะครับ เราจะใส่สีเนี่ยครับ ส่วนที่เราไม่ได้ทำไฮไลท์นะครับ เราก็จะใส่ทั้งหมดเลย แล้วเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะล้างออกพร้อมกันหมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง โอเคครับทุกคนนี่ก็เป็นผลงานนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ลุคแบบสาวเกาหลี ช่วงนี้ก็คือสาวเกาหลีมาฮิตไม่ไหวแล้วทุกคน ก็จะเป็นลุคแบบนี้นะครับ ความไฮไลท์นะครับ สีนี้นะครับก็จะหม่นเขียวนิดๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ฟอกเพิ่มเนาะสำหรับใครนะครับที่มีพื้นผมอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถทำตามแบบเต้ยได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครที่แบบอยากได้แบบนี้นะครับ แต่มีผมธรรมชาตินะครับ ก็แนะนำนะครับให้ฟอกอย่างน้อยนะครับ1รอบนะครับ แล้วก็ค่อยทำแบบเต้ยนะครับ มันก็จะได้สีที่ใกล้เคียงนะครับ เดี๋ยวสูตรนะครับก็จะลิงก์ไว้ตรง description box เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ความคิดเห็นของเพื่อนมาได้เลยครับนี่ สวยมากเลยครับ อย่าลืมไป subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ